รายการวันที่ ห้า มกราคม รับชำระหนี้ค่าสินค้าจากบริษัท เอส เอ็ม อี จำกัด สำหรับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส บี เอฟ ศูนย์หนึ่ง ได้รับเช็คธนาคารกรุงไทย สาขาระยอง เลขที่เช็ค ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ลงวันที่ สิบห้า มกราคม ห้าแปด ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะคะ ให้กดเลือกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กด Workflow เลยค่ะ กดใบเสร็จสินค้า อาร์ ไอ ค่ะ กดโอเคเลยค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ ระบบจะ running ให้ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ ค้นหาโดยใส่จุดกด Enter เลยค่ะ แล้วก็เลือกบริษัท เอส เอ็ม อี นะคะ ที สาม ค่ะ จากนั้นไปดูที่รายการ Invoice นะคะ ตรงท้ายนะคะ ให้ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก เอส ไอ นะคะ ใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้วงเล็บขายค่ะ เลือกเลยค่ะ จากนั้นไปที่เลขที่เลยค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นเป็น Invoice ยอดยกมานะคะ ซึ่งมีเลขที่อ้างอิงตรงตามที่โจทย์บอกนะคะ นั่นก็คือ เอส บี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ กดเลือกเลยค่ะ ยอดสุทธินะคะคือ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ ต่อมานะคะจะบันทึกรายการรับเช็คนะคะ ประเภทเอกสารนะคะ ใส่จุดกด Enter เลยค่ะ เลือก ซี แอล นะคะ ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นค่ะ ต่อไปนะคะ เลขที่เช็คนะคะ ให้ใส่ ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ค่ะ กด Enter เลยค่ะ วันที่ทำเช็คนะคะ ระบบจะ running ให้ค่ะ แล้วก็วันที่เช็คบัตรเครดิตบิลนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ สิบห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ กด Enter เลยค่ะ รหัสธนาคารของเช็คนะคะ ให้ใส่จุดกด Enter เลยค่ะ จากโจทย์นะคะจะเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ เค ที บี นะคะ กดเลือกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สาขาธนาคารคือระยองค่ะ กด Enter เลยค่ะ มูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ตรงตามที่เราได้ทำรายการ Invoice ไว้ตอนแรกนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ระบบจะลงบัญชีอัตโนมัติ โดย เดบิต เช็ครับรอนำฝาก สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เครดิต ลูกหนี้การค้า สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ในกรณีนี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับรายการวันที่ ห้า มกราคมค่ะ